น้อยคนจะรู้ว่าภายในบ้านหลังนี้ จะเป็นแหล่งผลิตงานหัตถศิลป์ไทยเก่าแก่และทรงคุณค่า ซึ่งปัจจุบันหลงเหลือช่างผู้ชำนาญเพียงไม่กี่คนในประเทศ
งานชิ้นหนึ่งเนี่ยที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็อยากจะถ่ายทอดความสามารถความรู้ต่างๆนะครับลงไปในชิ้นงานนั้นด้วยผมถึงนิยมที่จะทำงานออกมาเป็นชิ้นงานเป็นลายนพเก้าคือลงยาเก้าสี ในช่วงอายุรุ่นผมเนี่ยคนรู้จักงานเครื่องลงยาสีเนี่ยอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของของของคนไทยเนี่ยผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับจำความได้นะครับ คนอื่นเขาตอนเช้าจะไปเรียนหนังสือเขาก็ไม่ต้องทำอะไรแต่ของผมเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับคุณแม่ก็อยากจะให้ช่วยงานเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นงานบัตรกรีหรือแม้กระทั่งกลับจากโรงเรียนเนี่ยนะครับก็ช่วยงานเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นงานขัดของโรงยาต่างๆ เป็นการเรียนรู้ไปในตัวโดยที่เราไม่ทราบเลยว่าอันนั้นน่ะคือจะเป็นการฝึกฝีมือเรามาจนถึงทุกวันนี้เป็นการซึมซับนะครับโดยที่ไม่ต้องเรียนรู้เลยนะครับก็คือเราทำงานให้คุณแม่มาตลอด ก็คือสืบสานมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ในการสืบสานและอนุรักษ์การทำเครื่องลงยาสีร้อนแบบโบราณ ทำให้ครูบุญมี จันอุไรรัตน์ ได้รับการยกย่องให้เป็นครูศิลป์ของแผ่นดิน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในฐานะช่างทำเครื่องลงยาสีร้อนแบบโบราณ ที่หลงเหลืออยู่เพียงไม่กี่คนของประเทศไทย
ก็เริ่มจากที่คุณแม่เป็นครูศิลป์ของแผ่นดินนะครับเรียนรู้การทำเครื่องลงยาสีมาตั้งแต่ท่านเรียนจบท่านก็ผูกพันแล้วก็ทำงานชิ้นนี้มาตลอดจนถึง วาระสุดท้ายของชีวิตแม้กระทั่งวันสุดท้ายท่านก็ยังทำงานนี้อยู่ครับส่วนผมเองเนี่ยนะครับในฐานะเป็นทายาทของ คุณแม่นะครับครูบุญมีจันอุไรรัตน์เนี่ยนะครับก็คิดว่างานนี้เป็นงานที่ทรงคุณค่ามีอัตลักษณ์และก็แสดงถึงความเป็นไทยนะครับแล้วก็แทบจะมีคนที่ทำงานนี้น้อยลงทุกวันนะครับก็คุณแม่ก็ขอไว้ว่าอยากให้สืบสานงานนี้ต่อไปอย่าให้สูญหายไปจากแผ่นดินไทยครับ
เครื่องลงยาสีมีต้นกำเนิดในดินแดนเปอร์เซีย ถ่ายทอดสู่ดินแดนชมพูทวีป และถูกส่งต่อมาถึงช่างสกุลวังในสมัยอยุธยา ซึ่งได้มีการพัฒนาลวดลายและสีสันเรื่อยมา เฉกเช่น เครื่องลงยาราชาวดี และผลงานชิ้นเอกของครูเอกฉันท์ อย่างเครื่องลงยาสีลายนพเก้า
เครื่องลงยาราชาวดีเพราะว่าเป็นงานที่ทำทำให้พระราชาใช้ในสมัยนั้นครับก็เลยเรียกเป็นเครื่องลงยาราชาวดีจน เป็นคำที่เรียกว่าดูแล้วมีคุณค่านะครับแล้วก็คนก็เลยใช้ คำนี้นะครับเป็นการเรียกงานงานลงยาว่าเป็นลงยาราชาวดีแต่ก็คือเป็นลายลายเป็นวิธีการทำแบบหนึ่งนะครับก่อนเนี่ยเรามีเชื่อมีความเชื่อว่าการเอาอัญมณีเก้าสีนะครับมาประดับบนเครื่องประดับหรือของใช้ต่างๆเนี่ยถือเป็นสิริมงคล นะครับดังนั้นเนี่ยแต่เนื่องจากงานลงยาเนี่ยมันก็คือการเอาหิน งานหลายๆสีมาลงยานะครับผมก็เอาหินเก้าสีเนี่ยนะครับมาลงยาแทนการใช้อัญมณีนะแล้วก็ตั้งชื่อลายนี้ว่าลายนพเก้านะครับให้เป็นสิริมงคล เป็นชิ้นงานที่มีสิริมงคลนะครับกับผู้ที่ได้ ได้ได้ใช้หรือว่าได้ครอบครอง กว่าจะมาเป็นชิ้นงานได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องประกอบด้วยขั้นตอนการทำงานหลายแขนง ถ้าเราเป็นเรียกเป็นหมู่ๆนะครับก็คือเหมือนกับมีช่างสิบหมู่อยู่หลายช่างนะครับตั้งแต่เริ่มแต่งานโลหะ นะครับเราต้องเตรียมโลหะให้ได้ความหนาให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะครับก็ต้องมีความชำนาญในเรื่องของการโลหะการผสมโลหะนะครับแล้วก็เราต้องเขียนลาย นะครับเราก็ต้องเป็นช่างเขียนลายซึ่งสามารถต้องเขียนลายได้ให้ลงตัวกับชิ้นงานที่เราจะทำขึ้นมา หลังจากเราทำลวดลายเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องมีการเลื่อย มีการฉลุให้ได้รูปร่างตามที่เราต้องการ หรือถ้าเราต้องการทำเป็นภาชนะชิ้นงาน เราก็ต้องไปประกอบ อย่างเช่นเป็นกล่องเป็นหีบเป็นแจกันนะครับเป็น ถ้ำยาดมเป็นหลอดยานัดนะครับก็ต้องมีการประกอบชิ้นงานขึ้นมาอันนี้เราเรียกว่าการขึ้นรูปนะครับขึ้นรูปเป็นรูปร่างร่างต่างๆหรือไปทำเป็นพวกเครื่องประดับก็จะเป็นเป็นพวกเข็มกลัดแล้วก็ต้องติดเข็มกลัดเข้าไป ไปพวกนี้ก็เป็นการขึ้นรูปให้ได้ องค์ประกอบที่สมบูรณ์ นอกเหนือจาก การที่ต้องใช้โลหะที่มีค่าหรือว่าอัญมณีที่มีค่าแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้หินมีความสวยงามเทียบได้กับอัญมณีนะครับมาตกแต่งของใช้ ก็เริ่มจากเราหลังจากที่เราบดบดยานะครับเป็นผงละเอียดแล้วเรามาหยอด หยอดสีหยอดในลงในร่องที่เราเราเขียนลายไว้นะครับหยอดตามสีที่เราอยากคิดคิดว่าสวยงามและใช้จินตนาการของเรานะครับว่าสีไหนที่เราชอบสีไหนที่เราคิดว่ามันมันทำชิ้นงานจะออกมาสวย ลงยาแบบพื้นเรียบๆแบนๆนะครับอันนี้ก็หรือว่าลงยาแค่สีเดียวเนี่ยก็จะเป็นพื้นพื้นพื้นฐานนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการลงยาที่มีความซับซ้อนขึ้นมาอย่างเช่นเป็นทำกันเป็นกำไลโค้งนะครับกำไลนูนอันนี้ก็จะมีความ ซับซ้อนขึ้นมาหรือว่าการลงยาเป็นแนวตั้งนะครับพวกพวกตลับพวกกล่องทั้งหลายเนี่ยนะครับต้องมีการลงยาแนวแนวตั้งอันนี้ก็จะมีความยากขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เสน่ห์ของเครื่องลงยาสีนะครับ เป็นการ ตกแต่งเครื่องประดับและภาชนะให้สวยงาม
แต่ขั้นตอนยากที่สุด คือการควบคุมอุณหภูมิไฟให้เหมาะสม ซึ่งจะต้องใช้ทักษะและประสบการณ์สูง เพื่อไม่ให้ชิ้นงานเกิดความเสียหายได้
ความยากของมันก็คือบางสีเนี่ยมันจะละลายไม่ค่อยเท่ากันนะครับบางสีมันก็จะละลายเลยละลายเร็วบางสีมันก็จะละลายช้าอย่างนั้นทักษะการที่ทำให้สีแต่ละสีเนี่ย ละลายใกล้เคียงกันนะครับหรือว่าทำให้สามารถสลับสีในหลายๆสีเนี่ยนะครับโดยที่ชิ้นงานไม่เสียหรือสีไม่ไม่ไหม้ไม่เสียเนี่ยก็เป็นเป็นทักษะเป็นประสบการณ์ที่เราต้องต้องฝึกฝน นะครับก็ก็จะใช้เครื่อง คือเรียกขาตะเนี่ยนะครับเผาจนกว่าหินจะละลายฝังเข้าไปในเนื้อโลหะครับ ก็คือเรื่องของการใช้ความร้อนก็มีส่วนสำคัญอย่างมากในการลงยาเพราะสีแต่ละสีเนี่ยนะครับมีอุณหภูมิในการหลอมละลายเนี่ย ไม่เสมอกันไม่เท่ากันนะครับบางสีอาจจะมีอุณหภูมิสักแปดร้อยองศาบางสีอาจจะมีแปดร้อยสามสิบองศาแปดร้อยห้าสิบองศานะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเราคุมไฟไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดอาการ ไหม้นะครับหรือว่าอาการสีไม่ไม่สุกเขาเรียกสีไม่สุกคือสีไม่ละลายถึงจะละลายแล้วมันก็ไม่ไม่ผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ในการคุมไฟเพื่อที่จะให้อุณหภูมิเนี่ยมันละลายพร้อมๆกันในสีที่อุณหภูมิต่างกันนะครับมันก็ต้องมีการเล่นไล่ไฟนะครับควบคุมไฟ นะครับให้ให้ให้เกิดการละลายเท่าๆกันพร้อมๆกันครับ
แต่กว่าจะได้ผลงานสักชิ้น ต้องใช้ทักษะ และศาสตร์เชิงช่างเฉพาะทางหลายแขนง ประกอบกันเป็นเครื่องลงยาสีร้อนแบบโบราณที่สมบูรณ์
การเก็บงานอย่างเช่น สีไหนที่มันเลอะล้นออกมาขอบนะครับหรือว่าปิดลายเราก็จะมีการเรียกถายาถาคือเอาหินลับมีดเนี่ยนะครับมาถูในส่วนที่มันเกินหรือมันเลอะหรือมันมันมันกบลายอยู่ให้ลวดลายเนี่ยเด่นชัดขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันถึงจะไปขัดเงาให้ให้งดงามครับเราต้องใช้เครื่องขัดเงาอีกทีนึง
ชิ้นงานที่บรรจงสร้างขึ้นด้วยความตั้งใจ เพราะอยากให้เครื่องลงยาสีร้อนแบบโบราณ ได้แสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย ควบคู่ไปกับประโยชน์ใช้สอยต่างๆ ที่ผ่านการปรับประยุกต์ให้ตอบโจทย์วิถีชีวิตคนรุ่นใหม่มากขึ้น
แต่เดิมออกมาเนี่ยนะครับเรามีทั้งลายไทยและลายดอกไม้เพราะว่าเราก็อยากอนุรักษ์ความเป็นไทยมีลายเป็นลายคลาสสิกนะครับ แต่เราคิดว่าลายไทยเนี่ย ในทางสากลแล้วเนี่ยคนที่เป็นต่างชาวต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับลายไทยเราก็คิดว่าเราควรจะมีลายที่เป็นสากลมากขึ้นนะครับ ก็ทำเป็นลายดอกไม้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถลายดอกไม้เนี่ยสามารถสลับสลับสีนะครับเข้ากับคอนเซปต์การลงยาแบบนพเก้าของเราได้นะครับเราก็เลยทำทั้งลายไทยแล้วก็ลายดอกไม้ เพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นสากลมากขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญคือแต่ถึงจะเป็นลายดอกไม้แต่ก็เป็นลายดอกไม้ซึ่งคงเอกลักษณ์เป็นดอกไม้แบบไทยๆเป็นลายไทยอยู่นะครับยังมีความอ่อนช้อยงดงามของลายไทยอยู่ครับ
การจะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานหัตถศิลป์เป็นที่ต้องการในตลาดยุคปัจจุบัน เป็นโจทย์ท้าทายที่ทำให้ต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์และปรับรูปแบบตามยุคสมัย
เนื่องจากว่าเราต้องการพัฒนาให้มันมีชิ้นงานที่เป็น masterpiece และเป็นชิ้นใหญ่มากขึ้นเนี่ยนะครับและสามารถใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับเราก็เริ่มที่จะขยายลายนะครับโดยที่จะให้มัน มีรูปลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็ใหญ่ขึ้นต่อมาเราก็เริ่มทำเป็นกระเป๋า เราก็คิดว่าถ้าสามารถที่จะพัฒนาจากของใช้ มาเป็นเครื่องประดับหรือว่า ของแต่งตัวได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะพาออกไปนะครับเป็นเป็นที่พบเจอของสาธารณชนได้มากขึ้น เราก็คิดว่าเออถ้าเป็นกระเป๋ารูปไข่ก็สามารถที่จะมีความสวยงามมากขึ้นประโยชน์ใช้สอยก็จะมากขึ้นสังเกตว่าเราก็จะสามารถเวลาไปงานราตรีหรือไปงานเลี้ยงต่างๆเราก็จะสามารถเปิดขึ้นมานะครับจะใส่ โทรศัพท์มือถือใส่ ของใช้ใส่อะไรต่ออะไรนะครับในการที่จะ เวลาพกพาติดตัวไปได้ เราสามารถที่จะถือได้น้ำหนักไม่หนักมากนะครับไม่ถึงกิโลนะครับหรือว่าบางท่านก็สามารถที่จะคล้องแขนนะครับไม่ต้องใช้แรงถือนะครับคล้องแขนไปงานราตรีต่างๆได้ นะครับอันนี้ก็ได้ทั้งความสวยงามแล้วก็ประโยชน์ใช้สอย นะครับ
อีกหมุดหมายสำคัญ คือการทำให้เครื่องลงยาสีร้อนแบบโบราณ เป็นที่รู้จักของคนรุ่นใหม่ ซึ่งในอนาคต จะเป็นขุมกำลังสำคัญของการอนุรักษ์งานหัตถศิลป์นี้
ลงยาทุกวันนี้ใช้ ไม่ใช่ครับวัสดุ ช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะ เราจะผลิต ชิ้นงานอะไรออกมาแล้วแต่หรือว่าเป็น มีความสำเร็จต่างๆเนี่ยผมก็จะ ใส่ไว้ในนามของคุณแม่เพื่อเป็นเกียรติภูมิของท่าน นะครับที่เป็นผู้ที่สืบทอดมาใช้ชีวิตทั้งชีวิตนะครับกว่า แปดสิบ ปีในการทำงานลงยาสี เนื่องจากทำแทนคุณแม่มาตั้ง ยี่สิบ ปีแล้วนะครับก็เริ่มส่งชิ้นงานและผลงานใหม่ๆเข้าไปคัดสรรเป็นศิลปิน OTOP ล่าสุดก็ได้เป็นศิลปิน OTOP นะครับในปีที่ผ่านมานี้เองนะครับก็คือปีสองห้าหกหก
บุรีค่ะ
นี้
ค่ะณโอกาสนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนค่ะท่านอันศิษย์สัมพันธรัตน์และผู้บริหารนะคะ ทุกทุกท่านนะคะรวมถึงแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลศิลปิน OTOP ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเสียงปรบมือให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ และนี่คือกิจกรรมแลกแปลกและช่วงของท่านนะคะให้ท่านผู้บริหาร
ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจ นะครับที่สามารถสืบทอด ทั้งเกียรติภูมิและก็ฝีมือเครื่องการทำเครื่องลงยาสีต่อจากคุณแม่นะครับแล้วก็หวังว่ามันสามารถพัฒนาไป สู่เป็นที่นิยมของคนทั่วไปของคนรุ่นใหม่ของสาธารณชนได้มากขึ้น
การออกบูธจำหน่ายสินค้า ไม่เพียงแต่เป็นช่องทางสร้างรายได้เท่านั้น แต่นี่คือโอกาสสำคัญของการเผยแพร่งานเครื่องลงยาสีร้อนแบบโบราณ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
ซึ่งสองอย่างที่เราจะได้จากการออกบูธเนี่ยก็คือการที่เราได้เผยแพร่นะครับสินค้าของเราแล้วเราก็พูดคุยกับลูกค้าเพื่อให้ได้ความต้องการของลูกค้ามาเป็น feedback มาเป็น สิ่งที่จะเราสามารถจะพัฒนา product ของเราต่อไปได้ด้วยนะครับเราก็จะใช้วิธีการออกบูธต่างๆเราก็เริ่มออกบูธแล้วก็เริ่ม ให้ความรู้กับลูกค้าสิ่งที่เราเราพยายามที่จะ ออกไปบอกลูกค้าไปไปให้ความรู้กับลูกค้าว่าเครื่องลงยาสีคืออะไร อันนั้นเนี่ยผมใช้ใช้ concept ที่เรียนมาก็คือเราพยายามจะ push หรือผลักนะครับก็คือให้ความรู้เผยแพร่ความรู้ไปถึงลูกค้า แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้รับผลตอบรับมาคือว่า คนรู้จักงานเราน้อยมากจริงๆ ในในร้อยคนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับร้อยคนเนี่ยมีคนที่เคยได้ยินเครื่องลงยาสีเนี่ย ไม่ถึงห้าคน
ก็มีความรู้สึกว่าหนึ่งก็คือมีความภาคภูมิใจ ใน ผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเป็น ของดั้งเดิมของโบราณ ก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ย ได้ช่วยกันอนุรักษ์ถ้ามีโอกาสที่จะได้เรียนรู้หรือต่อยอดเพิ่มเติมที่จะเป็นอาชีพได้ต่อไป ก็ ยินดีอยากให้วัยรุ่น ทุกคนนะครับมาหันมาสนใจงาน หัตถกรรมหรืออะไรก็ได้ที่เป็นของโบราณนะครับ
เครื่องลงยานี่มีความสวยงาม ค่ะแล้วก็ทนทานขึ้นมาก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ก็รู้สึกเสียดายมากนะคะเพราะว่ามันเป็นของเก่าแก่ซึ่ง ประเทศไทยเราหาหาคนที่จะสืบสานต่อยาก
พี่ชอบแบบ ศิลปะไทยมานานแล้วแต่ว่าพี่คิดว่าเครื่องลงยามันเป็นมันต้องใช้ฝีมือเยอะมาก แล้วก็ใช้ความพยายามเนาะต้องใช้แบบความร้อนสูงมากกว่าที่จะได้สินค้าหรือชิ้นหนึ่งออกมาค่ะพี่ก็เลยชอบ อยากจะให้ยังอยู่กับคนไทยนะคะคนรุ่นใหม่ได้รับรู้ว่าเออแบบศิลปะของไทยของเราอ่ะเป็นยังไงเหมือนที่ชาวต่างชาติอย่างเช่นคนญี่ปุ่นเขาก็ยังรัก แบบว่าศิลปะเก่าๆแบบรักษาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูต่อไปอะค่ะไม่ได้หายไปเลย พี่ก็ยังอยากให้อยู่แล้วอยากมีคนสืบสานต่อค่ะ
เราเลยตั้งวัตถุประสงค์เลยว่าทางด้านการให้ความรู้กับลูกค้าเนี่ยเพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้ คิดว่าในชั่วอายุ ถ้ามีลูกค้าสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถรู้บอกว่าเครื่องลงยาสีแล้วรู้ว่าคืออะไรเนี่ยผมก็คิดว่าผมประสบความสำเร็จแล้วจากที่คนที่ไม่รู้จักเลยว่าเครื่องลงยาสีคืออะไร นะครับอย่างน้อยได้ เผยแพร่ความรู้ให้คนรู้จักนะว่ายังมีศิลปะหัตถกรรมชิ้นนี้อยู่ในโลกนี้อยู่โดยเฉพาะเป็นศิลปะหัตถกรรมที่เป็นอัตลักษณ์เป็นความภูมิใจของคนไทยนะครับ บอกได้เลยว่างานเครื่องลงยาสีเนี่ยเป็นงานซึ่ง สามารถที่จะไปเป็น ของฝากของผู้นำได้ทั่วโลกนะครับท่านทูตที่ไปประจำประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะล่าสุดที่เป็นไปประจำวอชิงตันดีซีไปที่อินเดียหรือแม้กระทั่งไปที่ยุโรปเนี่ยนะครับก็นำไปให้ท่านประธานาธิบดีท่านนายกแล้วท่านก็และกษัตริย์ในทวีปยุโรปและผู้นำต่างๆเนี่ยนะครับเป็นของฝากซึ่งผมบอกได้ว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยจริงๆนะครับเพราะว่าทุกท่านที่ได้เห็นงานเครื่องลงยาสีแบบไทยๆแล้วเนี่ยก็ ชมชอบหัตถกรรมแบบนี้มากๆนะครับเพราะหาดูได้ยากมาก โดยเฉพาะงานที่มันเป็นของใช้ที่เป็นชิ้นใหญ่ขึ้นมา ในช่วงอายุรุ่นผมเนี่ยคนรู้จักงานเครื่องลงยาสีเนี่ยอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของของของคนไทยเนี่ยผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แต่อันเนี้ยไม่ได้เป็นเป้าหมายสุดท้ายของเรา นะครับผมก็มองถึงความยั่งยืนนะครับฝรั่งเขาเรียก sustainable คือทำยังไงให้สินค้าพวกนี้ สามารถสืบทอดไปสู่คนรุ่นใหม่ได้
อนาคตของเครื่องลงยาสีร้อนแบบโบราณ จะเดินไปในทิศทางไหน คงไม่มีใครล่วงรู้ แต่สิ่งที่ครูเอกฉันท์พยายามลงมือทำในปัจจุบัน คือการสร้างความยั่งยืนเพื่อปูทางไว้
ไอ้ตอนมันได้ตีตอนเสร็จเนี่ยมันมีความสุข <laughs> ปลาบภูมิใจ ที่ว่าทำได้